สวัสดีค่ะ
ค่ะชอบกระดาษบุรีนะคะ
วันนี้พี่น้ำขิงมาทำอะไรคะ
ก็สุดอบเบ๊ะนะคะ
ไหนคะ
อยู่นี่นะคะห้ามหนู ลงไปได้
มาสอนฮวกนะคะ
แม่ แม่ซื้อให้หน่อย
มันถือไม่ได้หรอก
แม่
น้ำขิงจะจับใช่ไหมเนี่ย
ใช่
น้ำขิงจะช้อนเองเลยเหรอ
ทำไมไม่ถอดรองเท้าล่ะ
ไปถอดรองเท้าก่อนเร็ว
คุณแม่ให้หนูจับ ไม่ ให้หนูจับเลยนะ
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยตาย
มันอยากเด่นแต่โดนคุณ
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เรียก
เอาไปจับเอา
มาจับเอากับแม่เลยอ่ะ มาฝั่งนี้สิพี่ขิงมายืนฝั่งนี้ออกมา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวออกมายืนหันไปฝั่งนู้นหันเออนั่นแหละจับอย่างนั้นแหละเดิน จับไปดีสองข้างสิ
จับสองมือดิ
เอ้หนูน่ากลัว
เอาเดิน
เดินมา
กลัวจังเลยอ่ะ
หาหุ่นหาแมงละงำแมงละงำงวก
หัว อันนี้มันหัวอันเนี้ย
ไหนพี่ขิง
หนูมีพวกด้วยนะคะวันนี้หนูไม่สอนเลย
เออหนูไปซ่อนเลยไปช้อนเลย
อันนี้อันนี้อันนี้โอ้ย
เก็บเก็บเร็ว
นี่เขาเรียกอะไร
หัว
หวกกบกับหวกเจตนา
เจ็บใจนะ
มีอะไรบ้าง มีแมงละงำด้วย
มีแมงวันน้ำด้วยเหรอ
ใช่ใช่
อะไร
โอ้โหถือเยอะเลย
อันนี้ด้วยอันนี้
ถือบักหลายเลย ถือบักหลายเลย
อุ้ยแม่แม่เห็นแล้ว
ๆโอ้ย อย่าเคลียร์จังสั้นเมียเปียงบ่เก็บเอา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่น้ำขิงด้วยนะคะ เอาขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะหนูไปเล่นน้ำด้วยนะคะ
หนูจับด้วยทะเลน้ำเด้อ